อ่ะขณะนี้นะ ผมอยู่ที่ซอยประเสริฐมโนกิจสองนะ ก็อยู่ที่ เกษตรนวมินทร์นะ นี่ตอนนี้นะ หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมกลับไปคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะ ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะ พอดีเพื่อนๆนะ มาเห็นคลิปแล้วก็เอ้ยรู้สึกว่าเรานัดมาทานข้าวกันเลยดีกว่า จริงๆก็หาอยู่หลายร้านนะ ร้านนั้นร้านนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างเสนอร้านที่ตัวเองต้องการนะ แต่สรุปพอโหวตกันนะ ก็มาจบที่ร้านนี้นะ นี่กับร้านขมิ้นนะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันนะ อ่าตอนนี้ก็ได้ที่นั่งกันเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรทานกันบ้างนะนี่นะก็เป็นอาหารทางใต้นะ
ไตปลากับหมูหวานก็ได้
นี่นะ ก็จะเน้นเมนูที่มีขมิ้นเป็นหลักนะ นี่มียำนะนี่ยำขมิ้น
เออแล้วไอ้มึงก็มึงกินเบียร์ไม่เหรอ
นะ มีโอ้เมนูหลากหลายเลยนะ นี่เมนูปลาก็มีนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูทอดย่างนะ ก็มีไก่ทอดขมิ้นนะ นี่
กินได้แต่พวกไอ้นั่นน่ะ
มีไก่ ก็และนะ
ไม่ไม่อะไรวะจับคู่อ่ะแต่กูกินไตปลาจริงๆมันต้อง
นี่กุ้งแม่น้ำอะไรก็มีนะนี่ปลาทอด นะ
กิน
ต่างๆนะไก่ย่าง
กินได้ไตปลากับหมูหวานก็ได้
ซี่โครงหมูทอดอะไรก็ว่าไป
เมนูจับคู่เหรอ
นะ อ่ะส่วนระหว่างที่รอนะผมก็ลองสั่งแคนตาลูปโซดานะแต่หลังจากที่ชิมเอาตรงๆเลยนะ
เข้าเรือนคือเข้าเรือนเข้าบ้านเข้าบ้านเลยว่า แต่เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นร้านอะไร
ผมรู้สึกว่า
นี่เยอะ
มันไม่เข้ากันนะกับโซดานั้นก็แล้วแต่คนชอบ
เป็นร้านอะไร กูก็งงว่า
นะ
นี่เยอะ
มึงเลือกตรงนี้
ตอนนี้นะ อาหารที่เราสั่งนะ ก็มากันเป็นที่เรียบร้อยนะนี่นะ ก็มีแกงไตปลานะมีหมูหวานนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูผัด
มะพร้าวไม่ใส่ใบบัว แล้ว ไม่ถึงใบหนึ่งมันจะโต ปี๊ดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวพูดเนี่ยหลังจากเนี้ย
ขมิ้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
สั่งได้ส่ง
นะมาเริ่มที่แกงไตปลานะนี่นะชิ้นปลาใหญ่ๆโอ้ย
แต่ถ้าคือเมืองทองยังอร่อยเลยนะสาขาแถวบ้านมึงเออ
นะนี่นะมีชิ้นปลาเบ้งๆนะโอ้โหตักยากนะปลามันติดกันนะนี่นะก็เป็นแกงไตปลาสีสัน
แถวบ้านกูก็มีเปิดลำปาง
อยู่ใกล้ใกล้บ้านแท้ๆไม่เคยมาเลย
ก็ประมาณประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรา
อ้าวนึกว่าเคยมาแล้ว
นะ มาลองชิมกันดีกว่านะ
เห็นบอกว่า
กับแกงไตปลา
แนะนำ
คือดู
ส่วนนี้ก็เป็นหมูหวานนะก็เอาไว้ทานกับแกงไตปลานะส่วนนี้นะก็เป็นหมูผัดขมิ้นนะสีสันหน้าตาก็ประมาณประมาณนี้นะส่วนอันนี้นะปิดท้ายด้วยนะนี่ไก่กอแหละนะนี่นะมาเป็นไม้เบ้งๆใหญ่ๆเต็มคำกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ต้องดูว่าคุ้มไหมอะไรเงี้ย
อ่ะมาเริ่มกันที่นี่นะหมู ผัดขมิ้นนะนี่นะ สีสันนี่โอ้โหนะ
เปลี่ยนรสชาติ
จัดจ้านเลยนะแค่ดูสีก็รู้แล้วว่ารสชาติต้องเข้ม นะเผ็ดสะใจแน่นอนนะอันนี้หมูก็เอานี่นะเอามาก็เป็นแบบนุ่มๆนะก็ตัดง่ายๆนะ
เหนื่อยไหม พูดก่อนถือว่า
เดี๋ยว
สบายๆนะนี่นะนั่งทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อือหือนะรสชาติเข้มข้นนะอร่อยกันเลยทีเดียว ส่วนอันนี้ก็เป็นแกงไตปลานะนี่นะผมก็ตักมานะเป็นชิ้นปลาชิ้นใหญ่ๆนะแล้วก็มีเม็ดมะม่วงมีหน่อไม้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะ นี่ นะอ่ะเอาผักให้ครบหน่อยอ่ะนี่นะ
ก็พวกมึงต้อง manage ด้วยว่าเวลา
อือหือ
มันอยู่บ้านไงเนาะ
นะ แกงไตปลาที่นี่ก็ตรงๆเลยนะรสเผ็ดจัดจ้านนะ นะจัด จัดเลยนะ จัดเลยจัดนะรสจัดจริงๆนะแสบท้องเลยนะแต่ก็อร่อยดี
ตายตาย
นะ นี่นะหมูหวานนะก็เอาไว้ทานแก้เผ็ดกับแกงไตปลา อ่าแล้วมาปิดท้ายด้วยนี่นะไก่กอและนะนี่น้ำไม้เต็มๆนะ นะ
กูอะนึกว่าพวกมึงจะเลือกข้างใน
นะก็เป็นนะเป็นไก่ก็ออกหวานๆนวลๆนะเป็นแบบเหมือนกะทิผัดหวานๆอะไรอย่างนี้นะก็ นะเอาไว้ทานแก้เผ็ดนะ อืม นะ
เป็ดขมิ้น
ก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับร้านขมิ้นนะนี่นะบรรยากาศก็อยู่ในสวนก็ถือว่าทำได้ร่มรื่นน่านั่งกันเลยทีเดียวนะจริงๆก็มีส่วนห้องแอร์ด้วยนะแต่พวกผมอยากได้บรรยากาศนะก็เลยออกมานั่งข้างนอกนะแล้วก็ส่วนรสชาติอาหารก็ถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ทานอาหารใต้นะก็น่าจะถูกใจนะเพราะว่าโอ้โหนี่เอาตรงๆเลยแกงไตปลานี่เผ็ดจนแสบท้องเลยนะแต่ว่าอร่อยนะรสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานแก้เผ็ดกันดีกว่านะ ก็มาถึงแล้วนะจริงๆก็อยู่ในซอยไม่ไกลมากนะเดินเข้าซอยมาน่าจะมาสักร้อยเมตรนะนี่นะกับร้านทานุกิ อิซิกายะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาเครื่องดื่มอะไรนะมาดื่มแก้เผ็ดกันดีกว่า นะนี่นะก็มีเครื่องดื่มมีอะไรมาให้เราคลายเผ็ดนะนี่ อ่ะนี่นะก็เป็นเครื่องเคียงนะหรือกับแก้มนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นปลาหมึกเนาะนี่ปลาหมึกเนาะมีไข่มันเป็นไข่กุ้งเนาะแล้วก็ใส่วาซาบิอะไรเงี้ยนะนะหน้าตาก็จะแบบนะน่ากินดีนะทานแบบ
ว่า
เย็นๆนะนี่บนน้ำแข็งกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ชิม
เริ่มติดลม
กันดีกว่านะนี่นะก็เป็นปลาหมึกแบบ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
นะ เป็นหนวดปลาหมึกเนาะ ก็มาหั่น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 นะเป็นเล็กๆนะชิมแบบ
กูไปปะวะ
ดัง
อืมรสชาติก็โอเคนะก็ทานแล้วก็เย็นๆก็
อ๋อกูไปกูไปด้วย เออกูไปด้วยจำได้ละ
สดชื่นดีนะส่วนอันนี้นะก็เป็นเมนูนะเป็นหนังไก่นะกับไก่
อยาก
ย่างเกลือนะอันนี้นะเป็นเมนูที่เพื่อนผมแนะนำนะมาทานประจำอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่านะอันนี้ผมลองชิมแบบหนังไก่นะนี่โอ้โหทอด นะตรงๆเลยนะกลิ่นก็หอมนะ
บอกว่าหนังไก่ม้วน
นะเป็นหนังไก่ม้วนนะน่าทานเลยทีเดียวนะนี่ อือ นะรสชาติก็เค็มๆมันๆนะอืมอร่อยดีถือว่าใช้ได้นะ
เอ่อ เอาเอาอีกไหม
อ่ะก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับร้านทานุกินะ izakaya นะส่วนบรรยากาศนะก็ออกสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะก็เป็นร้านนั่งสบายๆนะมีเครื่องดื่มมีอาหารให้ชิมกันนะส่วนรสชาติก็ถือว่าโอเคนะก็เหมาะกับการมานั่ง hang out กับเพื่อนๆนะนี่กับพวกผมนะนี่ก็เป็นเพื่อนๆที่ศึกษากันตั้งแต่นะตอนอยู่ลาดกระบังนะก็ไม่ได้เจอกันมาหลายปีนะสำหรับบรรยากาศก็ถือว่าดีเลยนะยิ่งได้คุยกับเพื่อนนะที่ไม่ได้เจอกันมานานนะก็ถือเป็นบรรยากาศที่ดีนะอ่ะก็ประมาณประมาณนี้นะสำหรับร้านทานุกิ izakaya นะ